สวัสดีครับ วันนี้ พ.แทรคเตอร์ กำแพงเพชร ขอพา ลูกเพจทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมประเทศบราซิล เพื่อไปดู บรรยากาศนะครับ งาน Agri Show นะครับ งาน โชว์เครื่องมือและ อุปกรณ์การเกษตร ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิลนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นสู่จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้กำลังเครื่องกำลังขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป ถึงที่นู่นแล้วก็ ทาง พ.แทรคเตอร์จะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชม งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนก็มาถึงค่อนข้างดึกนะครับ ตอนเช้า ตรงนี้ตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้เราพักอยู่ที่เมืองเซาคาร์ลอสนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมแปลงไร่นะครับ ของโรงงานน้ำตาลอยู่ใกล้ๆเมืองนี้กันนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาอยู่ ที่โรงงานน้ำตาลนะครับ ของประเทศบราซิลนะครับ ทีนี้เราได้ชม บรรยากาศคร่าวๆนะครับ ของพื้นที่โรงงานน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปชม ข้างในกันนะครับ ว่า ทางนี้นะครับ เขาบริหารจัดการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายใน โรงงานน้ำตาลซานตาเฟ่ นะครับ ประเทศบราซิลนะครับ ก็เริ่มจากจุด เล็กๆนะครับ พื้นที่อ้อยเต็มเลยนะครับ ครับนี่เราก็มาถึงแปลงอ้อย ของ โรงงานน้ำตาลซานตาเฟ่นะครับ ตอนนี้ เรามาดูการเทอ้อยครับ มาได้จังหวะที่เขาจะเทอ้อยเข้าสู่ครับตอนนี้กำลัง
มันไม่ใช่อ้อยที่ไหนก็ได้เขาเปลี่ยน
ศึกษาเรื่อง รถตัด ท่อนพันธุ์อยู่นะครับ โดยที่ เราเห็นณปัจจุบันตอนนี้ นะครับ ตัว ขาเกียร์ตัดโคนนะครับ จะใส่ ตัว พลาสติกนะครับ นะครับแทนแทนคลี่ดึงดึงอ้อยนะครับ นะครับ แล้ว ตัว roller นะครับ ก็จะไม่มีคลี่แบบนี้นะครับ
ตรงนี้มีคลี่นะครับ ดูฝั่งห้องเกียร์ก็ห้องเกียร์นะครับ
ตอนนี้เราก็มาดูเรื่อง เครื่องปลูกบิลเลตต่อนะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับรถ แทรคเตอร์เคส สองร้อยสามสิบแรง นะครับ